ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เมฆครับ
สวัสดีครับคุณโอ๊ตครับ
อ่ะ
ครับ
วันนี้พี่เมฆครับ
ครับผม
ด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะพี่นะ
ครับ
เรื่องโรคภัยที่กำลังระบาดหนักไม่ใช่ว่าเป็นประเทศเราแล้ว
ครับ
แทบจะ ทั้งโลก
ครับใช่
วันนี้ เราเองนะครับก็ ไม่ใช่เราเองต้องบอกว่าตัวพี่เองเนี่ย ก็ work from home อยู่
ใช่ครับ
เพราะว่าของพี่ที่ร้านเราเป็นที่บาร์ด้วย
ร้านของพี่
ใช่
เป็นที่พักอาศัยด้วยถูกต้องครับ ก็คือ work from home ตามนโยบายของรัฐบาล
ครับผม
นะครับแล้วเราก็มีทั้งแอลกอฮอล์มีทั้งน้ำยาฆ่าเชื้อที่จะคอยฉีดในห้องที่เรากำลังไลฟ์กันอยู่เนี่ย
ครับ
เราก็ฉีดกันวันเว้นวันนะฮะเพราะว่าไอ้น้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยตามข้อมูลที่ได้มา มันอยู่ได้7 วัน
ครับผม
แต่เพื่อความชัวร์เราก็ฉีดวันเว้นวัน
มันเป็นวันเลย
เพื่อให้เพราะมันเป็นห้องเขาเรียกว่าห้องปิด
ห้องปิด
นะครับแต่โดยส่วนใหญ่ที่พี่ทำงานกับลูกค้าก็คือมันเป็นพื้นที่เปิดโล่งลมพัดตลอดเวลาดังนั้นโอกาสที่จะมีเชื้อก็มีครับแต่มันคงจะไม่เยอะ
ครับ ใช่
นะฮะแล้วอย่างน้อยก็อะไรนะ social distancing
ครับ
เราก็เว้นช่วงกันแต่วันนี้เรารักกันเราอยู่ใกล้กันนิดนึง
ใช่ครับผม
เพราะว่าเวลาไลฟ์สดถ้าห่างกันมากๆแล้วเราใช้เครื่องมือที่คือโทรศัพท์
ถูกต้องครับผม
นะฮะนะครับนะโอเค
โอเคก็วันนี้นะครับเรา
ครับ
มีผมมีคำถามทั้งสองสามคำถามครับพี่ที่อย่าเรียกว่าคำถามเลย
คือจริงๆอย่างนี้ก่อน พอดีก็ นั่งนึกๆว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ครับโอ๊ต
ครับ ถูกต้องครับพี่คือ
นะครับนะ
บุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้ดูแลเรากันนะครับ
ครับ ถูกแล้วเขาทำงานหนักมาก
ทั้ งหมอทั้งพยาบาลแต่ก็ไม่ใช่แค่หมอหรือพยาบาล
ใช่ครับ
คนที่อยู่ในวงการแพทย์ทั้งหมดทั้งสาธารณสุขทั้งหมด
ถูก รปภแม่บ้าน
แม่บ้านทุกคนครับ
นะฮะ ครับ อ่าฮะ
ที่ช่วยเหลือเรา
ใช
นะครั่บผมตอนนี้ ทางร้านพี่เนี่ย
ครับ
มีโครงการตั้งศูนย์ ฟรี
ครับ
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยคือยังไงล่ะพี่
คืออย่างนี้ครับก็อย่างที่กล่าวไปตอนต้นกับคุณโอ๊ตอะนะว่า
ครับ
นักรบเสื้อขาว
นักรบเสื้อขาวใช่พี่
หรือนักรบชุดกลาว
ครับ
ซึ่งมันเป็นคำเรียกรวมของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขโดยรวม
ครับ
นะครับแล้วก็จัดโครงการที่เมื่อไม่กี่วันก่อน
ครับ
ที่นัดกันตอน 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่ม 5 นาที
ที่เราตบมือกัน
ปรบมือ เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ครับ
ก็เลยมานั่งนึกว่าเอ๊ะว.เจริญการยางเราจะทำอะไร เพื่อส่งกำลังใจถึงพวกเขาได้บ้าง
ใช่
นะครับ นี้เราก็บอกว่าจะไปทำหน้ากากแจกจะไปซื้อหน้ากากแจก
ก็มีคนทำเยอะ
ถูกต้องและมันก็ไม่ใช่ความชำนาญของเรา
ถูกต้องครับ
นะฮะ พี่เปิดร้านมาเนี่ย น่าจะก่อนปี 2543
ก็รวมที่20 ปีนะพี่นะ
ครับแล้วก็ตั้งศูนย์มาก็ประมาณน่ะก็เกือบเปิดร้านนั่นแหละ
ครับผม
เราก็สั่งสมประสบการณ์ เทคนิคต่างๆข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์
ครับ
จนกล้าพูดได้ว่าวันนี้ว.เจริญการยางเนี่ยถือเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านตั้งศูนย์ล้อ
ครับ
เจ้าหนึ่งในเมืองไทย
เยี่ยมเลยพี่
นะครับนะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
ครับผม
เขาเหนื่อยกันแล้วอ่ะ แล้วเราจะทำอะไรซึ่งเรา work from home อยู่
ครับ
นะครับแน่นอนครับเครื่องตั้งศูนย์คงไม่สามารถเคลื่อนย้ายไปตั้งศูนย์ที่ไหนได้
ใช่ เราไม่สามารถยกขึ้นทางสูงไปทำที่อื่นได้
เครื่องมันใหญ่มากมันหนักมาก
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เผอิญน้องสาว
น้องสาวของพี่เป็นหมออยู่แล้วนะครับ
เป็นหมอด้วย ก็เลยปรึกษาเขาไปว่าทำโครงการนี้ดีไหม
ครับ
เพราะเรามองว่าตัวบุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ย เขามีวิธีป้องกันตนเองที่ไม่ให้นำเชื้อจากโรงพยาบาลออกสู่ภายนอก
มา นอก
บอกตรงๆเลยดีกว่าพวกเราอีกครับครับ
ใช่ใช่พี่คือเขาถึงแม้ว่าเขาจะมีความเสี่ยง
ถูกไหมฮะ ถูก
แต่เขาก็รักษาตัวเองได้ดีกว่าเราด้วยซ้ำใช่
ปกป้องตัวเองได้ดีกว่าเราด้วยซ้ำ ใช่ครับก็เลยถามไปว่าดีไหม
ครับ
น้องสาวที่เป็นหมอบอกก็ดีสิเฮียเพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆว่า ในภาคส่วนธุรกิจเล็กๆของผมอ่ะ
ครับผม
ก็ยังเข้าใจถึงความเหนื่อยยากความหนักหนาสาหัส
ครับ
ของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข
การแพทย์ ครับผม
รวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้องเหล่านั้นด้วย
ครับ
ก็เลยบอกก็เอาสิเอาเลยถ้าอย่างนั้น ปุ๊บผมก็ทำเลยครับ นะฮะก็เลย ทำโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็ได้มีการ ไลน์เชิญชวน ร้านยางด้วยกัน
ครับ
นะครับอยากให้เข้าร่วมโครงการนี้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันเป็นการส่งสัญญาณเล็กๆน้อยๆว่า เราให้กำลังใจคุณนะ
ใช่เรา
เรายังยืนอยู่เคียงข้างคุณนะ
ครับผม
นะฮะก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อร้านนิดนึงครับก็นอกจากผมว.เจริญการยางแล้วก็จะมีร้านปากทางลำลูกกา
ครับ
นะฮะ อยู่ตรงสะพานยูเทิร์นกลับรถหน้าปากทางลำลูกกาเลยตลาดลำลูกกาไปนิดนึง ร้านแอดแวนไทย
ครับ
นะครับด้วย นะครับร้านหนึ่งอีกร้านหนึ่งเลยก็ ชื่อร้านแรกก่อนก็คือเฮียตั้ม
ครับ
กับเจ๊เต้เต้นะครับ นะอีกร้านหนึ่งก็อยู่ท้ายๆไอ้กลางๆถนนลำลูกกาประมาณคลอง3ต่อคลอง4นะอยู่ใกล้ๆศูนย์อีซูซุ คลอง
ครับ
3ร้าน AVT Pro โดยเฮียหมูนะครับก็ยินดีเข้าร่วมโครงการกับผมนะฮะว่าถ้าบุคลากรทางการแพทย์มาคุณใส่เสื้อกลาวมาคุณใส่สัญลักษณ์สาธารณสุข
ครับผม
กากบาทสีเขียวสีแดงก็แล้วแต่
หรือมาชุด
นะ
นอกชุดก็สามารถนำบัตร
ครับ ก็นำบัตรข้าราชการนำบัตรลูกจ้างชั่วคราวที่คุณอยู่ในหน่วยงานเหล่านั้นน่ะ
ครับ
มาแสดงให้กับพวกเราทั้ง3ร้าน
เห็น
นะครับดู เดี๋ยวช่างเราตั้งศูนย์ให้ฟรี
ครับผม
นะครับนะ
แล้ว
ครับ
แล้วพวกเขาเหล่านั้นน่ะจะมีเวลามาตั้งศูนย์เหรอครับพี่
ครับ เอาคนจริงๆเลยนะ
ครับ
ผมก็เชื่อว่าเขาไม่ค่อยมีเวลาหรอกโอ๊ต
เพราะว่าไหนจะ บางคนเนี่ยเป็น10 12 ชั่วโมงนะพี่นะ
ถูกครับบางคนก็โอ้ยทั้งวันเลย
ข้ามวันเลย
แล้วก็อาจจะต้องอยู่วอร์ดอยู่อะไรอยู่ที่พัก standby แต่ทีนี้เราก็มีความเชื่อว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยยังไงก็ต้องมีเวลาพักผ่อน
ครับคืออย่างน้อยคนต้องมาพักหรือบางคนอาจจะต้องกลับแล้วจะได้ทำงาน
นะครับ ก็ อาจจะมีการสลับเวรกัน
ครับ
ใช่ไหมครับนะครับสลับเวรกันนิดๆหน่อยๆก็อาศัยช่วงเวลา ที่เรากำลังจะเดินทางกลับที่พัก
ครับพี่
หรือเดินทางจากที่พักมาที่โรงพยาบาล
ไปที่โรงพยาบาล
เผื่อเวลาขึ้นอีกสักครึ่งชั่วโมง
ครับ
แวะมาหาเราทั้ง3ร้าน
ครับ
หรือถือโอกาสเชิญชวนร้านยางที่มีเครื่องตั้งศูนย์แล้วกันครับ
ครับผม
อู่ซ่อมรถที่มีเครื่องตั้งศูนย์แล้วกันครับเรามาสร้างไวรัลสิ่งดีๆเหล่านี้เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาตั้งศูนย์ให้เขาฟรีเถอะครับ
ให้เรา ครับผม
นะครับนะ เขา ก็จะได้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์และทีมงานสาธารณสุขทั้งหลายเนี่ยก็ลองเปิด
ใช่
Facebook เช็คสักนิดนึง
อ้าวมีที่ไหนบ้าง
ร้านทางผ่านของตัวเองอ่ะมีตรงไหนบ้าง
ครับผม
เพราะอย่างน้อยเนี่ยจะได้แวะเข้าไปได้
ใช่
แล้วก็ไม่ผิดหวัง
ครับ
ว่าเฮ้ยผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้จะเข้าร่วมโครงการเพราะจริงๆแล้วมันเป็นโครงการเล็กๆที่พวกเราคิดกันขึ้นมาเองครับโอ๊ต
อ่า ใช่ครับพี่
มันไม่ได้ออกมาโดยองค์กรใหญ่ๆอะไร
องค์กรไหน ใช่
นะครับเราคิดได้เราก็อยากทำเลย
ครับ
นะครับก็ได้มีเชิญชวนไปแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตอบรับคำเชิญชวนนี้ของผมหรือเปล่า
ครับผม
นะครับก็ถือโอกาสบอกกล่าวกันเอาไว้ก่อน
ครับ
นะครับแต่ทีนี้โอ๊ตครับ
ครับพี่
โอ๊ตก็ไลฟ์สดในหน้าเพจของโอ๊ต
ครับผม
เพจอะไรนะโอ๊ตอะ
ผมว่าในมีนบุรีครับผม
โอเวอร์แลนด์มีนบุรี
ครับ
ของผมก็ไลฟ์สดในหน้าเพจของผม ว.เจริญการยางลำลูกกาของสอง
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าท่านผู้ชมหรือลูกค้าที่ดูอยู่เนี่ย เห็นว่าเป็นประโยชน์อ่ะ
ครับผม
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรากันนิดนึง
ใช่ครับผม
อย่างน้อยมันจะได้สร้างไวรัลให้ว่าร้านอื่นเห็นแล้วเป็นประโยชน์อยากให้กำลังใจก็ร่วมโครงการเพิ่มขึ้นได้
ครับ ครับก็สามารถลงที่หน้าเพจหรือหน้าของได้เลยนะครับ
เราไม่ปิด ของตัวเองไปเลยของตัวเองไปเลยแล้วก็กดไลค์กดแชร์เยอะๆเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย
บุคลากรทางการแพทย์ครับผม
แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่า มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ครับ
เขาจะได้รู้ว่ามีร้านไหนบ้างที่ทำ
ครับพี่
นะครับ
ครับ
เราแค่อยากเป็นกำลังใจส่งกำลังใจถึงเขานอกจากการปรบมือ
ใช่ ใช่ถูกต้องครับพี่
นะครับ
ครับผม
นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงได้ทำโครงการนี้
ครับพี่
ทำไมเอ๊ะเขาไม่มีเวลาหรอกนู่นนี่นั่นไม่ใช่ฮะผมเชื่อว่าทุกคน จัดเวลาได้
ใช่
นะครับ
คือคนเราก็ต้องพักนะพี่เนาะ
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ว่าเผื่อเวลากันสักนิดนึงให้
ทีนี้มันก็มีอีกคำถามหนึ่งที่ก็พยายามคิดเองในใจนะ
ครับ อ่า
รถฉันขับปกติดีอยู่ต้องตั้งศูนย์ด้วยเหรอ
อ่า
ใช่ไหม
ครับผม
นะ
มันก็เลยผมก็เลยอยากรู้ว่าแล้วการตั้งศูนย์เนี่ยมันช่วยอะไรเกี่ยวกับรถได้บ้างครับพี่
การตั้งศูนย์มันช่วยอะไรเกี่ยวกับรถได้บ้าง
ครับ
นะครับ ก็ขออนุญาตตอบเป็นข้อๆนะครับ
ครับผม
คือ พอมันเกิดโรคระบาดนะโอ๊ต
อ่าครับพี่
นะครับ การโดยสารหรือการเคลื่อนที่โดยระบบขนส่งสาธารณะ ก็จะถูกจำกัด
ถูกต้องครับพี่
นะครับถูกการวางมาตรการ ในการป้องกันการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
มีการลดช่วงเวลาในการเดินรถ
ใช่
มีการลดสายเดินรถมีการลดปริมาณการเดินรถ
ใช่ ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็มีการใช้ social distancing ก็คือแทนที่จะมานั่งชิดกันอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
หรือไปยืนชิดกันอย่างเงี้ยก็จะมีการบล็อกที่นั่งเว้นที่นั่ง
ที่นั่งมาที่นั่ง
เบาะเว้นเบาะยืนราวเว้นราวที่เราจะห้อยกันเพื่อให้ห่างกันอย่างน้อย1
ครับ
เมตร
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าการเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยมันก็จะยุ่งยากเพิ่มขึ้น
ใช่ครับพี่
ปริมาณต่อหนึ่งเที่ยวของการเคลื่อนย้ายบุคคลเนี่ยมันก็ลดลงไปเยอะ
ครับ ครับ
สมัยก่อนเราเบียดเสียดกัน
ใช่เดินโอ้โหยังกัน้แน่นเลย
โอ ย ใช่ไหมครับนะไม่รู้ใครใต้อ่างใครกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ใช่
ถูกไหมฮะ
ครับพี่
มันก็เลยกลายเป็นว่าพอในช่วงโรคระบาดเนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกๆคน
ครับ
รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์และทีมงานสาธารณสุขเนี่ย นำรถส่วนตัวที่มีใช้อยู่เนี่ย
ที่มีอยู่
มาใช้เยอะขึ้น
มาใช้
มาใช้มากขึ้นเพื่อลดระยะห่างแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีเพิ่มขึ้น
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องพี่
นะฮะเพราะฉะนั้น วันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนใช้รถส่วนตัวเยอะขึ้นมากกว่ารถโดยสารสาธารณะ
ใช่ ใช่ ใช่
วันดีคืนดีเราไม่ได้ใช้เลยแล้วจู่ๆเรามาใช้เฮ้ยโอ๊ตครับ
อ่า
ทำไมรถฉัน
เอียง
มันไหลซ้าย
มันไหลไปนี้มันไหลทางขวา
มันดึงขวาเอ๊ะทำไมแตะเบรกแล้วมันสะบัด
เวลาเลี้ยวทำไมมันเอียดอัดเอียด
ถูกไหมทำไมเวลาเลี้ยวแล้วมันเอียดอาร์ตออดแอด เป็นไงครับถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มาโอ๊ตคิดว่าเขาจะกังวลไหมว่ารถฉันเป็นอะไร
ถูกต้องพี่มันต้องมีความกังวลเข้ามาแน่นอน
ถูกไหม
ใช่ครับ
แม่งเอ้ยขออนุญาตอยากนิดนึง
อย่านิดนึงนะครับอะไรวะเนี่ยรถ
อะไรวะแม่ง ต้องไปรบกับโรคระบาดแล้ว
แล้วมันเหนื่อยกับรถตัวเอง
แล้วรถฉันเป็นอะไรอีกเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่พี่
แล้วเขาไม่ได้มีความชำนาญทางด้านเกี่ยวกับรถยนต์
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องพี่
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบุคลากรทางสาธารณสุขเอ่ยทีมแพทย์เอ่ย
ครับผม ทีมแพทย์เอ่ย
คุณมีความเชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
รักษาโรคนู่นนี่นั่นให้คำปรึกษา ปล่อยวางเรื่องรถ
ถูกต้องครับ
มาให้ทางเราเป็นที่ปรึกษา
ใช่
นะครับ
ครับ
นะ ลองคิดดูฮะ เหนื่อยกับต้องไปรบกับโรคระบาดแล้วโอ๊ต
เหนื่อยเหนื่อยทั้ง
ขับรถอีก
แรงกายแรงใจนะพี่นะ
โอ้ยมันดึงซ้ายฉันต้องมาคอยฝืนขวา
อ่า
ดึงขวาฉันต้องมาคอยฝืนซ้าย
ต้องมาคอยซ้าย
พอแตะเบรกพวงมาลัยสะบัด
อ่า
ลดความกังวลใจเหล่านั้น
ครับ
แวะมาให้ผมมาแวะมาให้ร้านยางที่ร่วมโครงการนี้
ครับ
เพราะว่าอย่างน้อยการตั้งศูนย์รถเนี่ยโอ๊ตครับ
ครับพี่
มันถือว่าเป็นการตรวจสุขภาพช่วงล่าง
เป็นอันดับ
ให้กับรถยนต์ได้อย่างหนึ่ง
เป็นอันดับต้นๆเลยล่ะ
สองอันนั้นคือตรวจสุขภาพช่วงล่างก่อนนะ
ครับ
สองถ้าศูนย์ล้อดีวิ่งตรง
ครับ
มันก็ลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่
ถูกต้องถูกต้องครับมันไม่ต้อง
สามพอศูนย์รถดี
ครับ
มันก็สร้างความปลอดภัยในการขับขี่ให้มากขึ้น
ถูกต้องเลยพี่
ทั้งตัวคุณเองและคนที่คุณรัก
ใช่
คุณปกป้องคนอื่นมาเยอะแล้ว เรื่องช่วงล่างเรื่องศูนย์ล้อให้เราปกป้องคุณกันบ้าง
ครับ ใช่ครับผม
ผมเชื่อว่าธุรกิจยางรถยนต์ที่มีเครื่องตั้งศูนย์หรือธุรกิจอู่ซ่อมรถ
ครับ
ที่มีเครื่องตั้งศูนย์น่ะยินดีที่จะตรวจสุขภาพให้คุณ
ถูกต้องพี่
หลายๆ modern trade ใหญ่ๆที่เป็นร้านยางเขาก็ยังมีเห็นไหมครับเวลาคุณไปใช้บริการตรวจเช็คสภาพฟรีกี่รายการ
ครับ อ่าใช่ใช่
แต่ผม โฟกัสไปที่ตั้งศูนย์
ครับ
เพราะผมมองว่าด้วยประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของผมเนี่ย ร้านผมคือผู้ชำนาญเกี่ยวกับการตั้งศูนย์เป็นอย่างมาก
ครับพี่
ถ้าลูกค้าหรือท่านผู้ชมหลายๆท่านได้มีโอกาสชมคลิปทาง YouTube ว.เจริญ by เฮียเมธ
ครับ
ทางหน้าเพจว.เจริญก็จะเห็นครับผมมีการอธิบายเกี่ยวกับศูนย์ล้อไว้ค่อนข้างหลายคลิปมากครับโอ๊ต
ใช่พี่
นะเพราะฉะนั้นนี่คือ วัตถุประสงค์ทั้งหมดและเหตุผลทั้งหมดว่าทำไมล่ะ ผมถึงได้ดำริโครงการ ตั้งศูนย์ล้อให้ฟรีขึ้นมาเพราะเราอยากจะแบ่งเบาภาระ
ครับพี่ ให้กับ
เราอยากจะลดความกังวลใจว่ารถคุณเป็นอะไร
ใช่พี่
คุณมาตั้งศูนย์กับเราปุ๊บเราก็จะถ้ามันปกติดีใช่ไหมโอ๊ต
ครับ
เราก็ตั้งศูนย์ให้คุณไป
ใช่
ยืดอายุการใช้งานของช่วงล่างของยางรถยนต์ของคุณไป
ใช่ของยางรถยนต์ใช่ครับ
ให้คุณขับขี่สบายขึ้น
ใช่
นะครับเพราะว่าเราคือผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญ
ถูกต้องแต่ถ้าเกิด ทางบริการเข้ามาแล้วรถมีปัญหาเราก็ยินดีตรวจเช็ค
เราก็จะตรวจเช็คให้ซึ่งเรียนก่อนครับต้องขอแยกออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้ซ่อมช่วงล่าง
ครับผม อ่าใช่
แต่บางร้านซ่อมช่วงล่างด้วยเขาก็จะได้ดูแลให้ได้เลย
ครับ เรื่องอย่างช่องล่างอย่างที่ร้านผมเนี่ยรับซ่อม
ถูกไหมฮะ ครับ ครับ ที่ร้านโอเวอร์แลนด์มีนบุรีรับซ่อม
แล้วก็จะดูเป็นเคสๆไปอาจจะเข้ามาแล้วผมอาจจะตรวจสอบให้ได้ว่า
ครับ ถูก ครับ
มีอุปกรณ์ เราก็จะแจ้งตามกัน
ครับ
ใช้งาน
ตามความเป็นจริงตามความเป็นจริงนะครับ
ใช่ ว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนสึกหรอ
เพราะว่าในช่วงนี้ผมเชื่อว่า หลายๆร้านก็ยินดีจะฟรีค่าแรงให้นะ
ถูกต้องครับพี่
แต่อันนี้ผมไม่ได้ทำโครงการพวกนี้นะเพราะผมไม่ได้ซ่อมช่วงล่าง
ครับ
แต่ มาตั้งศูนย์กับผมโอ๊ตมาตั้งศูนย์กับพี่เกิดเจอว่าอะไรมันบกพร่อง
ครับ ครับ ครับ
เราจะได้จดให้เพื่อ
อ่า
ท่านทั้งหลายเนี่ย
จะไปเข้าศูนย์ก็ตามหรือจะไปร้านไปอู่ข้างนอกก็ตาม
หรือจะไปอู่ ที่ประจำของเรา
ครับ
ก็จะได้ซ่อมได้อะไรได้จะได้คลายความกังวล
ถูกต้องครับพี่
ไปกังวลไปลบกับโรคร้ายพอแล้ว
ใช่ ทุกวันนี้ก็มันทุกวันทุกวันนะพี่นะ
นะ ถูกไหม เรื่องเกี่ยวกับรถยนต์มาให้เราดูแลคุณบ้างเถอะ
จะดูแล ใช่ครับผม
อยากจะแบ่งเบาภาระอยากจะแบ่งเบาภาระมากกว่า
นิดนิดเล็กๆน้อยๆก็ยังดีพี่
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะมันคือเหตุผลทั้งหมดครับโอ๊ต
ครับพี่
ที่คิดโครงการนี้ขึ้นมาแต่เชื่อว่าหลายๆร้านอาจจะทำแล้ว
ครับ ใช่ใช่
นะผมอาจจะไม่ได้เป็นคนทำคนแรก
ครับ
แต่ว่าผมก็อยากจะเชิญชวนโอ๊ตครับ
ครับ ครับพี่
ทำได้เราทำเถอะ
จริงพี่
โควิดอยากให้มันสั้นที่สุด
ถูก
นะครับนะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยโครงการนี้ที่ทำขึ้นมาก็คือ อยากจะบอกทุกคนว่าเราใช้รถเท่าที่จำเป็นเถอะ
ครับ ถูกต้องพี่
นะครับอดใจที่จะไปสังสรรค์อดใจที่จะไปรวมกลุ่มกัน
ใจ ครับ
ไม่กี่เดือนหรอกครับมันก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้แล้ว
เราจะต้องผ่านเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกัน
ใช่ครับ ช่วงน้ำท่วมมหาอุทกภัยปี
ครับ
54ผมก็นั่งกินนอนกินอยู่2 เดือน
ครับพี่
แต่วันนี้ ผมไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นเพราะมันยังมีการเดินทางกันได้
ครับ
จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมอยากทำโครงการนี้ขึ้นมาครับโอ๊ต
ครับพี่
นะครับ
ครับ
อย่างน้อยอย่างที่บอกขอย้ำ ศูนย์ล้อมันเป็นหน้าด่านแรก
ของรถเลยล่ะ
ของช่วงล่างที่เรียกว่าจะรู้ว่ามันเสียหรือไม่เสีย
ครับ
รถคุณรู้สึกขับแปลกๆเบรกสะบัดนะครับอย่างที่บอกดึงซ้ายดึงขวาพวงมาลัยเอียงพวกเนี้ย ลดความกังวลเหล่านั้นแล้วมาหา เรากันดีกว่า
ใช่ครับคือมันจะ
นะครับ
อย่างที่บอกอย่างที่เคยพูดไปทีแรกมันเหนื่อยกับการทำงานแล้วอ่ะ
ครับ ถูก
มาให้เราแก้ตรงจุดนี้ให้ดีกว่าดูแลตรงจุดนี้ให้ดีกว่า
ลดความกังวลของพวกเขา
ครับผม
ได้ไม่มากก็น้อยไม่มากก็น้อยนะครับโอ๊ต
ใช่ครับ ใช่ครับผมครับผม
ก็ต้องฝากไว้ครับโอ๊ตเพราะว่าคลิปนี้ไม่ได้คลิปขายของ
ครับ ใช่เราไม่ได้มาขายของนะครับ
นะ ก็เลย
เราอยากเป็นกำลังใจ
ใช่ไอข้อมูลทางด้านเทคนิคอะไรมากๆก็เลยยังไม่ได้ใส่เข้าไป
ใช่ครับคือ
นะครับแค่อยากให้ผู้ชมเนี่ยช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปหน่อย
ครับเรา
นะทั้งของโอเวอร์แลนด์มีนบุรีทั้งของว.เจริญการยาง
ครับ ครับ
จะได้รู้ว่าอย่างน้อยมี 3-4 หน่วยเล็กๆเนี่ย
ครับ
เป็นกำลังใจให้พวกเขาอยู่นะโอ๊ต
ถูกต้องครับพี่
นะครับโอเค
ครับผม ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ไม่เฉพาะทางแพทย์ทางพยาบาลคุณหมอนะครับ
ครับ
รวมถึงพี่น้องชาวไทยทุกท่าน
ครับผม
ครับผมขอเป็นทุกอาชีพขอเป็นกำลังใจนะครับผมให้
ทุกอาชีพ ครับเราจะฝ่าวิกฤตนี้
ไปด้วยกัน
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับโอ๊ตครับ
สวัสดีครับพี่ครับ